เอ๊ะวันนี้น้องมีน กำลังทำอะไรอยู่นะคะ
นิ่ง
เล่นอะไรคะ วันนี้เล่นอะไรคะ
นิ่ง เด้อ
โอ้ นั่นคืออะไรคะลูก
บน
ลูกบอล อันนั้นคืออะไรคะ
เล็ก
ขนมเค้ก
ย่า
และอันนี้คืออะไรคะ
ไผ่
ไข่ อันนี้คืออะไรคะลูก
เม่น
แว่น และที่น้องมีนหยิบคืออะไรคะ
จด
ไส้กรอก
เก็บ เก็บ
เก็บทำไมคะ
เจ อม
น้องมีนหิวข้าวยังคะ ทำไมอะลูก กินอะไรดี กลางวันนี้กินอะไรดีลูก โอ้โห โอ้ใส่แว่นโคตรเท่เลย ลูกสาวใครเนี่ย น้องมีน นั่นคืออะไรคะ?